สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็น EP 2 จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ซึ่งยังอยู่ในโรงแรมพัทยาพาร์คบีชรีสอร์ทกันนะคะ จากที่พาไปสัมผัสกับบรรยากาศบนหอคอยชั้น 52 เป็นการรีวิวภัตตาคารลอยฟ้า หมุนชมวิว 360 องศา ทานอาหารบุฟเฟ่นานาชาติ ชมบรรยากาศสูงสุดของเมืองพัทยากัน มาคลิปนี้จะพาไปชมห้องพัก และสวนน้ำริมทะเล ซึ่งสามารถเดินออกไปชมวิว หรือเล่นน้ำทะเลได้อีกด้วยค่ะ ไปค่ะ เราไปชมกันเลยนะคะสำหรับโรงแรมในตำนานของเมืองพัทยาแห่งนี้ ราคาไม่แพงมากเกินไป ค่าห้องที่ไปพักในครั้งนี้ราคา 1,200 บาทค่ะ ไปแบบไม่ได้จองล่วงหน้า ช่วงวันสงกรานต์พอดี ห้องเต็มหมด มีแต่ห้องราคานี้เท่านั้น แต่ก็โอเคนะคะ เป็นห้องวิวทะเลบางส่วน ห้องพักที่นี่สะอาดพอควร เดี๋ยวเราขึ้นไปชมห้องพักกันค่ะ พอเข้ามาแล้ว เป็นห้องขนาดใหญ่ทีเดียวค่ะ ถือว่าราคาไม่แพงมากเกินไปสำหรับราคา 1,200 บาท ที่ได้ห้องพักแล้ว ยังได้บัตรอาหารเช้า 2 ใบ บัตรสวนน้ำอีก 2 ใบ และยังใช้เป็นส่วนลดค่าบุฟเฟ่บนชั้นหอคอยอีก 10% ด้วยค่ะ ราคานี้กับวิวประมาณนี้ถือว่าคุ้มมากทีเดียวค่ะห้องพักนี้อยู่ที่ชั้นที่ 22 นะคะ พอมองลงไปข้างล่างสูงมาก มีเสียวๆเหมือนกันค่ะ ไม่กล้าไปยืนชิดระเบียงมาก ตามประสาคนเป็นโรคกลัวความสูงค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้เราไปชมทะเลและสวนน้ำกันต่อเลยนะคะสำหรับทางเดินจากที่พักไปชายทะเลและสวนน้ำ บรรยากาศเป็นธรรมชาติ มีแปลงพืชผักสวนครัว ไว้ใช้สำหรับทำอาหารในโรงแรม เสียงนกร้อง ต้นไม้ร่มรื่น ตลอดทางเดิน มีต้นไม้ใหญ่ไปเป็นระยะระยะ ทำให้อากาศไม่ร้อนเดินสบาย รู้สึกผ่อนคลายดีมากค่ะ จากบริเวณที่พักในโรงแรม จะเดินออกไปชมทะเลหรือเล่นน้ำ จะเป็นสัดส่วน ทะเลที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบ ผู้คนไม่พลุกพล่านมากนัก สามารถชมวิวหรือเล่นน้ำได้เพลินๆดีจังเลยค่ะ และสำหรับคนที่ไม่ได้พักในโรงแรม ก็สามารถเข้ามาเล่นที่สวนน้ำได้ค่ะ ราคาค่าเข้าสวนน้ำ ผู้ใหญ่ราคา 180 บาท ส่วนเด็กราคา 130 บาทค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมสวนน้ำกันเลยนะคะ สวนน้ำที่นี่เป็นแบบวนไปรอบๆ จัดแต่งได้อย่างสวยงาม มีเครื่องเล่นต่างๆพอสมควร เด็กๆเข้ามาต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงก็สัมผัสได้ถึงความสนุกของน้องๆเลยใช่ไหมคะ ต้องขอบอกว่าที่พักแห่งนี้เหมาะกับครอบครัวจริงๆค่ะ เข้ามาแล้วไม่ต้องออกไปไหน ก็มีกิจกรรมให้ทำได้อย่างเพลิดเพลิน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ เมื่อตอนที่ป้าอายุประมาณสัก20กว่าๆ ชอบมาที่นี่มากๆ มาเล่นน้ำ กลับไปมองเห็นเด็กยุคนี้และกลับไปมองที่ตัวเอง ก็คงจะเป็นลักษณะเดียวกันแบบนี้แหละค่ะ คือถ้ามาพัทยาก็จะต้องมาพักที่นี่ทุกๆครั้ง หรือว่าเกือบๆทุกครั้ง ตอนนั้นยังเป็นโรงแรมใหม่ๆอยู่ ราคาค่อนข้างสูงกว่าสมัยนี้ถ้าเทียบกันนะคะ แต่ยังไม่มีตึกที่มีหอคอยสูง ตึกนี้เพิ่งสร้างใหม่ ผ่านมาเกือบ 40 ปี ก็ยังสร้างความสุขให้กับเราจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ในความรู้สึกนะคะ ถึงจะไม่ใช่โรงแรมที่ดีที่สุด แต่ก็เป็นโรงแรมที่สร้างความสุขให้กับป้าและครอบครัวในทุกๆครั้งที่มาค่ะ รู้สึกจะนอกเรื่องเหมือนคนแก่ชอบเล่าเรื่องอดีตมากไปหน่อยนะคะ เข้าเรื่องกันต่อดีกว่านะคะ สำหรับรถรางที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะแล่นไปรอบๆบริเวณ มองเห็นทัศนียภาพของสวนน้ำ และก็บริเวณรอบๆของสวนน้ำ และก็โรงแรมค่ะ นั่งเพลินดีเหมือนกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่ชมกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็ได้เวลาพักผ่อนก่อนค่ะ เดี๋ยวตอนเช้าจะพาไปชมบุฟเฟ่อาหารเช้ากันต่อค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ วันนี้เรามาทานบุฟเฟ่อาหารเช้ากันนะคะ สามารถนั่งได้ที่ริมสระน้ำหรือจะนั่งในห้องอาหารก็ได้ค่ะ บรรยากาศกำลังสบายๆ แดดไม่ร้อนมากลมเย็นๆ เดี๋ยวเราไปชมอาหารกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนแรกจะเป็นรายการน้ำต่างๆนะคะ เช่นน้ำส้ม น้ำสับปะรด ชากาแฟ หรือน้ำเปล่าค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นส่วนของข้าวต้มร้อนๆ รวมถึงกับข้าวต้มนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวกกับต่างๆ รวมถึงข้าวสวย อาหารค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ หรือจะเป็นว่าช่วงนี้คนเยอะ ตรงกับวันสงกรานต์นะคะ ก็เลยทำอาหารออกมามากพอสมควรเลยค่ะ ทานกันแบบได้อย่างจุใจ มาถึงบริเวณนี้ ก็จะเป็นสลัดผักและผลไม้ มีน้ำสลัดให้เลือกรับประทานมากอยู่ค่ะ รวมไปถึงแยมต่างๆ และเนยที่ใช้สำหรับทาขนมปังปิ้งด้วยค่ะ ตามมาด้วยขนมปังปิ้งซิริแลก แพนเค้ก ครัวซอง หลากหลายทีเดียวค่ะ ต่อจากนั้นก็จะเป็นไข่ดาวทอดร้อนๆ พร้อมทั้ง สแคบเบิลหรือว่าไข่คน มันฝรั่งบดทอด เมนูนี้ชอบมากๆค่ะ อร่อยดี รวมถึงไส้กรอก แฮม และสปาเกตตี้ราดซอส ต้องบอกว่าเป็นอาหารเช้าที่มีอาหารค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวไปตักอาหารทานก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวที่พักที่พัทยาพาร์คแห่งนี้ ซึ่งก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมและสวัสดีค่ะ